เห็นติดป้ายว่าเศษเนื้อ ข่อยกับลุงชาติก็แนมหน้ากัน มันแม่นเศษเนื้ออีหลีบ่ แม่นข่อยเบิ่งผิดหรือเขาเจ้าติดผิด มันคือตอนใหญ่อยู่ ถ้าเป็นจั่งซี้เป็นตาไปเฮ็ดซี้นแห้งดีแท้ แนมเบิ่งป้ายอีกเทื่อหนึ่งว่าเศษเนื้อโลละ 100 กว่าบาทนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยก็เลยเอาถุงไปหยิบมาได้ประมาณ 2 โลกว่าๆ เกือบ 3 โลพุ้นละ พอมาฮอดบ้านแล้วข่อยก็สิล้างทำความสะอาดเนื้ออย่างดีพุ้นละพี่น้อง แล้วจั่งสิเอามาซอยมาหั่นเนาะ ลุงชาติผู้เพิ่นคิดอยากหลายเมนูซี้นแห้งนี่ก็เลยถามข่อยว่าได้ใส่กระเทียมนำบ่ฮือ ถ้าได้ใส่สิเอามาปอกไว้ถ่า ข่อยก็ว่าได้ใส่ตั๊วเนาะ ก็ต้องใส่กระเทียมในการดับคาวเนื้อนำซะตั๊ว มันจั่งหอม ก็ได้ย่างไปเอากระจาดกระเทียมแล้วพี่น้องมาปอกให้ข่อย ปอกแล้วก็ต้องทุบให้ข่อยพร้อมเด้ <laughs> พอแต่ข่อยซอยซี้นให้มันเป็นเส้นเป็นตอนแล้วแล้วนั้น ลุงชาติก็ทุบกระเทียมใส่หม้อให้ข่อยแล้วคือกัน บัดทีนี้ข่อยสิมาปรุงเครื่องเลยพี่น้อง อันนี้ข่อยสิหมักแบบโบราณเด้อ ข่อยจำได้แต่สมัยตะกี้อีพ่ออีแม่ข่อยเฮ็ดให้กินนั่นแหม มันมีข้าวเหนียวติดนำ ยามทอดแหม ไปทอดมันฟูๆ ข้าวเหนียวฟู หอมกลิ่นเนื้อ หอมกลิ่นข้าวไปนำกัน คือแซ่บแท้ซั้นเด้ <laughs> เครื่องปรุงข่อยมื้อนี้ก็บ่หลายดอกพี่น้อง เอาแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ คือข่อยนี่ล่ะ ก็สิมีเกลือ แล้วก็ผงนัว แล้วก็สิเป็นข้าวเหนียวที่ข่อยล้างน้ำไว้แล้วเนาะ เอาใส่เข้าไปทุกสิ่งทุกอย่างข่อยกะเอาหมดพี่น้อง บ่มีสูตร บ่มีอิหยังทั้งสิ้น <laughs> ใส่เครื่องปรุงแล้วแล้วข่อยก็คนไปคนมา ซาวหน้าซาวหลังพี่น้อง ตัวรวยพุ้นตัวรวยพี้ คิดว่ามันเข้ากันแล้วข่อยก็ยกซี้นขึ้นมาดมเบิ่ง ใส่สัมผัสของข่อยว่ากลิ่นนี่มันคือสินัวๆ แซ่บๆ แล้วข่อยก็เอาเลยเด้ <laughs> บาดทีนี้ข่อยก็สิหากระด้งมาตากซี้นละพี่น้อง แนมเบิ่งแล้วกระด้งกับซี้นมันคือห่างกันแท้น้อ กระด้งข่อยสิพอบ่น้อ บาดทีนี้ข่อยก็จัดเรียงจนแน่นๆ พุ้นละพี่น้อง สรุปแล้วก็บ่พอคือเก่านั่นล่ะ ก็ต้องหาอันน้อยๆ อันอื่นมาใส่ตื่ม เอาตากแล้วแล้วให้ลุงชาติเอาขึ้นไปตากอยู่เทิงหลังคาเลย บัดนี้พี่น้อง มื้อนี้แดดดีๆ คิดว่าแดดเดียวก็น่าสิพออยู่ <laughs> ค่ำมาลุงชาติก็ยกกระด้งซี้นแห้งมาให้ข่อยเบิ่งว่ามันได้ไป เบิ่งแล้วก็พอทอดพอดีล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้แห้งปานใด มื้อลุนมาก็เลยเอาไปตากอีกเคิ่งแดดหั้นนะ สรุปแล้วซี้นแห้งกระด้งนี่ข่อยตากอยู่แดดเคิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาแล้วแล้วบัดทีนี้ก็สิได้เวลาไปทอดกินเบิ่งกันนะ แต่ว่าก่อนสิทอดนั่นข่อยสิหั่นก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ้านข่อยเฮือนข่อยน่ะมันมีแต่คนแข้วห่างๆ <laughs> ถ้าทอดเป็นตอนใหญ่ๆ มันแข็งโพด มันจะย่ำไม่ได้นั่นนะ <laughs> ข่อยก็สิสับๆ หั่นๆ กะว่าเฮือนข่อยกินคาบหนึ่งพอดีเนาะ เหลียวเบิ่งแล้วก็สิได้จานสวดๆ ส่วนที่เหลือข่อยก็สิเก็บใส่ถุงพลาสติกไว้มัดไว้อย่างดีพี่น้อง รอกินคาบต่อไป บาดนี้ข่อยก็ย่างไปทางเตาแก๊สพุ้นละ เอากระทะขึ้นตั้งไฟซะละ เอาน้ำมันลงใส่ พอน้ำมันฮ้อนๆ ข่อยก็เทซี้นที่ข่อยหั่นไว้นั่นลงไปทอดเลย คนไปคนมาพี่น้อง ข่อยสิใส่ไฟกลางๆ เด้อ ค่อยๆ คน คนไปคนมาเรื่อยๆ เบิ่งแหน่พี่น้อง สีสันน่ารับประทานยิ่งนัก <laughs> โอ้ย หอมแฮงพี่น้อง หอมกลิ่นเนื้อ หอมกลิ่นคาว เอาแล้วแล้วข่อยก็สิขอซิมเบิ่งจักหน่อย แต่ว่ามันคือฮ้อนโพดแท้ล่ะ <laughs> แซ่บอยู่ บัดทีนี้เอายกไปให้ลุงชาติ ผัดสิว่าข่อยแซ่บผู้เดียวเว้าเป็นโพดซั้นดอก เอาลุงชาติเจ้ากินเบิ่งกะหน่า บัดทีนี้ถืกใจเจ้าบ่ผู้อยากหลาย นั่นข่อยว่าแล้ว ได้ซี้นแห้งกับข้าวเหนียวกะแนวมันเข้ากันเนาะ ลูกชายข่อยก็บ่ยอมแพ้ กินสองคาบติดๆ เพราะว่ามันแซ่บแฮง